สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ก็จะมาต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานเลยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ผมก็ได้ทิ้งท้ายไว้แล้วนะครับว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านี้แล้วนะครับ วันนี้มีตัวอย่างมา ยกให้ทุกท่านเห็นเพิ่มเติมนะครับ ว่าถ้าหากว่าสามีภรรยานะครับ มีรายได้เท่านี้นะครับ กรณีมีลูกกับไม่มีลูกนั้น จะทำให้ผลของการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอเน้นย้ำนะครับ ข่าวสำคัญในช่วงนี้ก่อนนะครับ ก็คือสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับสำหรับผู้ที่กำลังติดตามข่าวสารว่าทำไมนะครับ มีข่าวว่าจะเพิ่มเบี้ยยังชีพให้นะครับสำหรับผู้สูงอายุทุกคนทำไมไม่เพิ่มให้สักทีนะครับ ในช่วงตั้งแต่เมษายนนะครับ ได้เห็นข่าวมาตลอดนะครับ 4 เดือนแล้วนะครับ จนถึงเดือนนี้ เงินที่ว่าจะเพิ่มให้ก็ยังไม่เพิ่มนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รัฐบาลเพิ่มให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะมีบัตรหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินกำหนดวันแล้วนะครับ ว่าจะเข้าวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ก็อีกแค่ 4 วันเท่านั้นเอง ฉะนั้นทุกท่านที่เป็นผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามปกติอยู่นะครับ จะได้รับเงินส่วนเพิ่มนี้ทุกคนนะครับ ไม่มีข้อยกเว้นนะครับ ไม่ว่าจะมีบัตรหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพราะว่าเงินที่จะเข้าก็ไม่ได้เข้าบัตรสวัสดิการอยู่แล้วครับ เงินเข้าบัญชีนะครับ ที่ท่านได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุช่องทางไหน เงินก็จะเข้าในช่องทางนั้นนะครับ เงินที่จะได้รับเพิ่มนะครับ จะเป็นเงินเพิ่มต่อเดือนเป็นระยะเวลา 6 เดือนด้วยกัน ซึ่งกรกฎาคมนี้จะเป็นการตกเบิกย้อนหลัง 4 เดือน คือจ่ายย้อนหลังตั้งแต่เมษาที่ท่านควรจะได้แต่ท่านไม่ได้รับนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยใครที่ได้เรท 600 บาท จะได้เพิ่มเดือนละ 100 บาทนะครับ รวมเป็น 700 ใครที่ได้เรท 700 บาท จะได้เพิ่มเดือนละ 150 นะครับ รวมเป็น 850 ใครที่ได้เรท 800 จะเพิ่ม 200 นะครับ ต่อเดือนเป็น 1,000 ใครที่ได้ 1,000 จะเพิ่มเดือนละ 250 เป็น 1,250 นะครับ ทีนี้ 19 กรกฎาคมนี้นะครับ จะตกเบิกย้อนหลัง 4 เดือนก็แปลว่าใครที่เรท 600 ต้องได้เพิ่มเดือนละ 100 แต่เดือนละ 100 นั้นตกเบิกย้อนหลัง 4 เดือนก็เป็น 400 บาทนะครับ ที่จะเข้าวันที่ 19 นี้นะครับ ใครที่ได้ 700 นะครับ ต้องได้เพิ่มเดือนละ 150 แต่ 150 นี้ตกเบิกย้อนหลัง 4 เดือนก็เอา 150 คูณ 4 นะครับ ก็จะได้เป็น 600 บาท จะเข้าวันที่ 19 นี้ ใครที่ได้เรท 800 บาท ต้องได้เพิ่มเดือนละ 200 บาทนะครับ แต่ 200 นี้นะครับ จะต้องคูณ 4 เพราะตกเบิกย้อนหลัง 4 เดือนก็ 200 คูณ 4 ก็เป็น 800 บาทที่จะเข้าวันที่ 19 นี้ และใครที่ได้ 1,000 นะครับ ต้องเพิ่มเดือนละ 250 250 นี้ตกเบิก 4 เดือนก็ต้อง 250 คูณ4นะครับก็เป็น 1,000 บาทที่จะเข้าวันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับสรุปนะครับวันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับก็เข้าตามจำนวนที่ผมบอกก็คือได้คูณ 4 เลยนะครับ ทีนี้สำหรับเดือนหน้าก็จะเหมือนเดิมนะครับต้นเดือนนะครับเดือนสิงหาต้นเดือนภายในวันที่ 10 ก็เข้าในอัตราปกตินะครับเป็นเบี้ยยังชีพปกติแล้ววันที่ 19 สิงหานะครับต่อไปนี้จะเข้าทุกวันที่ 19 นะครับเงินส่วนเพิ่มวันที่ 19 สิงหาก็จะเพิ่มนะครับแต่เพิ่มเดือนเดียวแล้วนะครับก็คือตั้งแต่ 100 จนถึง 250 นะครับก็จะเข้าวันที่ 19 ไปจนถึงเดือนกันยาเลยครับภายในวันที่ 10 นะครับก็เป็นเบี้ยปกติอัตราเดิมแล้วก็ 19 กันยานะครับก็จะเข้าส่วนเพิ่มนะครับเป็นเดือนสุดท้ายเพราะว่าเขาเพิ่มให้ตั้งแต่เมษาถึงกันยาใช่ไหมครับก็จะสิ้นสุดที่เดือนกันยายนนั่นเองฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้สูงอายุทุกคนนะครับจนถึงตอนนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเงินส่วนเพิ่มยังไม่เข้าก็เขากำหนดว่าจะเข้าวันที่ 19 กรกฎาคมวันนี้วันที่ 15 นะครับยังไม่ถึงนะครับวันที่ 19 นี้เงินเข้าแน่นอนเข้าทางไหนเข้าทางบัญชีธนาคารที่ท่านรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเลย หรือใครที่รับเงินสดจากอบต.เทศบาลก็ไปรับเงินสดตามปกตินะครับที่เป็นส่วนเพิ่มนั่นเองนะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าได้ทุกคนไม่เกี่ยวกับว่าจะมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองทีนี้พอพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุนะครับถ้าหากว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้2ต่อเท่านั้นเองนะครับคำว่า2ต่อก็คือว่าในบัตรสวัสดิการผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการนั้นเขาจะมีเงินพิเศษเข้าทุกวันที่15อยู่แล้วนะครับคือ50 บาท100 บาทอันนี้ก็คงอธิบายไปเยอะแล้วนะครับก็ไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้วนะครับถ้าหากว่าใครเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าจะมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการเฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรอันนั้นคือ50 บาท100 บาทได้เป็นประจำทุกเดือนเป็นเงิน e-money เป็นเงินสดกดได้สะสมได้นั่นเองนะครับ เอาละครับก็จะขอพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ เน้นย้ำว่าเดือนหน้านี้จะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับว่า คนเก่าคนใหม่ต้องไปลงหมดนะครับแล้วก็ไม่ต้องเดินทางกลับบ้านไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาลงได้ทุกที่ที่สะดวกนะครับก็จะลงได้ที่กรุงไทยธกส.ออมสินนะครับคลังจังหวัดนะครับที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยา ช่องทางทางเว็บไซต์มีครับแต่ได้เฉพาะบางกลุ่มนะครับได้เฉพาะบางกลุ่มเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่ากลุ่มไหนจะลงทางเว็บไซต์ได้และถ้าหากว่าท่านใดเป็นผู้ สูงอายุพิการป่วยติดเตียงเดินทางออกจากบ้านไม่ได้ไม่สะดวกจะมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลให้นะครับอันนี้เดี๋ยวจะมีการกำหนดวันที่ในการลงทะเบียนนะครับตอนนี้กำหนดว่าเดือนสิงหาแต่ยังไม่ได้กำหนดวันฉะนั้นเดี๋ยวรอประกาศวันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้นะครับขอให้ทุกท่านระมัดระวังในการชมข่าวช่องอื่นๆเริ่มมีการให้ข่าวที่สร้างความสับสนเช่นสามารถเลือกได้ว่าจะลงแบบเดี่ยวหรือแบบครอบครัวอันนั้นจริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะครับเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเลือกไม่ได้ครับท่านมีสถานะเป็นอย่างไรก็เอาตามสถานะของท่านนะครับเพราะว่าเราลงทะเบียนแล้วเขาจะตรวจสอบ ไปถึงครอบครัวโดยอัตโนมัตินะครับเราไม่สามารถจะเลือกว่าจะเลือกแบบเดี่ยวหรือแบบครอบครัวนะครับดูตามข้อเท็จจริงเลยนะครับว่าตัวเรานะครับโสดหรือมีครอบครัวนั่นเองทีนี้ ก็ขอเน้นย้ำนะครับว่ารอบนี้เวลาที่เขา ดูหลักเกณฑ์เรื่องรายได้จะเหมือนรอบก่อนตรงที่ว่ารายได้รวมทั้งปีนะครับในปีที่แล้วห้ามเกิน 100,000 บาทแต่รอบนี้ต้องผ่านทั้ง2อย่างก็คืออย่างแรกรายได้เจ้าตัวห้ามเกิน 100,000 บาทต่อปีในปีที่แล้ว แต่อีกอันนึงต้องผ่านด้วยเช่นเดียวกันก็คือรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัว คำว่าครอบครัวห้ามใช้คำว่าครัวเรือนครัวเรือนเดี๋ยวจะไปสับสนกับคำว่าทะเบียนบ้านเพราะว่าไม่เกี่ยวกับชื่อในทะเบียนบ้านห้ามดูชื่อในทะเบียนบ้านเป็นอันขาดนะครับเขาใช้คำว่ารายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวซึ่งครอบครัวให้นับแค่ เจ้าตัวที่เป็นสามี 2 ผู้ที่เป็นภรรยา 3 ลูกที่อายุไม่เกิน 18 ให้ครอบครัวมีสมาชิกได้แค่นี้ ฉะนั้นใครที่ไม่ใช่สามีไม่ใช่ภรรยาไม่ใช่ลูกที่อายุไม่เกิน 18 ให้นับไปอยู่ในครอบครัวอื่นให้ตัดออกไปนะครับไม่ใช่อยู่ในครอบครัวนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วจะนับอย่างไรนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับเหมือนเมื่อวานนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งสมมุติว่าบ้านใหญ่หลังหนึ่งประกอบไปด้วยปู่ย่าแล้วก็มีตายายแล้วก็มีคู่สามีภรรยานะครับและคู่สามีภรรยาก็ยังมีลูกอายุไม่เกิน18 1คนแล้วลูกที่อายุเกิน18อีก1คนนะครับเท่านั้นยังไม่พอบ้านหลังนี้ใหญ่มากยังมีลุงกับป้าแล้วก็มีอาผู้หญิงอาผู้ชายน้าผู้หญิงน้าผู้ชายปรากฏว่ามีเป็นคู่คู่นะครับแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีลูกนะครับสมมติว่าลุงป้าก็มีลูกนะครับแล้วก็น้าผู้หญิงน้าผู้ชายมีลูกอาผู้หญิงอาผู้ชายก็มีลูกเวลานับครอบครัวเวลาสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนับแบบนี้นะครับ 1. ปู่กับย่านับเป็นแค่1ครอบครัวไม่เอาไปคิดรวมกับคนอื่นเพราะว่าปู่กับย่าเป็นสามีภรรยากันนะครับถามว่าปู่กับย่ามีลูกไหมปู่กับย่ามีลูกครับลูกก็คือผู้ที่เป็นสามีในบ้านนั้นใช่ไหมครับแต่เขาก็ต้องอายุเกิน18อยู่แล้วฉะนั้นครอบครัวของปู่กับย่ามีแค่2คนถ้าปู่กับย่าจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเฉลี่ยรายได้กัน2คนครับเอารายได้ปู่บวกย่าหาร2จะต้องไม่เกิน 100,000 บาทถ้าหากว่าเกินก็แปลว่าไม่ได้ไปนะครับ อีกคู่หนึ่งครับตากับยายก็แยกไปเป็น1ครอบครัวเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นสามีภรรยากันนะครับ ลงมาครับก็จะมีคู่สามีภรรยาแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18อันนี้ก็นับเป็น1ครอบครัวนะครับ ต่อมาครับลูกคนหนึ่งอายุเกิน18อันนี้ครับให้แยกออกไปเป็นครอบครัวใหม่โดยมีสมาชิกแค่คนเดียวก็คือลูกอายุเกิน18และโสดแปลว่าเขาไม่ต้องไปเฉลี่ยรายได้กับใครเพราะอายุเกิน18แล้วและเขาสามารถสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยตัวเองด้วยเพราะอายุเกิน18ฉะนั้น ลูกที่อายุเกิน18ให้แยกครอบครัวใหม่ถ้าหากว่าโสดก็คือไม่ต้องเฉลี่ยรายได้กับใครถือว่าในสมาชิกมีครอบครัวในครอบครัวมีสมาชิกแค่คนเดียวนะครับ ต่อมาครับลุงกับป้าก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวครับเป็นคู่สามีภรรยากันและถ้าหากว่าลุงกับป้ามีลูกลูกอายุไม่เกิน18ก็อยู่กับลุงกับป้าลูกอายุเกิน18ก็แยกออกไปเป็นครอบครัวใหม่ถ้าลูกอายุเกิน18โสดด้วยก็คือครอบครัวมีคนเดียว เหมือนกันครับน้าผู้หญิงน้าผู้ชายอาผู้หญิงอาผู้ชายใช้หลักเดียวกันแสดงว่าในหนึ่งบ้านใหญ่นี้มีครอบครัวย่อยเต็มไปหมดเลยเวลาคิดรายได้เฉลี่ยไม่เอามารวมกันครับคิดแต่ละคู่สามีภรรยาของกันและกันแล้วก็อย่างมากที่สุดก็คือรวมลูกอายุไม่เกิน18เข้าไว้ในครอบครัวลูกอายุเกิน18ก็นับตัดออกไปนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการคิดคำว่าครอบครัวนะครับหลักเกณฑ์ข้ออื่นๆก็เคยแจ้งไว้แล้วนะครับว่าเงินฝากเช่นเดียวกันครับเอาเงินฝากณเวลาใดเวลาหนึ่งเช่นอาจจะเป็นสิ้นปีที่แล้วไม่ได้เอารวมทั้งปีนะครับตัดวันเดียวห้ามเกิน 100,000 บาทสำหรับผู้สมัคร และต้องคิดเฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันคือเอาเงินฝากของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนห้ามเกิน 100,000 บาทด้วยซึ่งครอบครัวก็อย่างที่บอกว่านับแค่คู่สามีภรรยาแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18นะครับ เกณฑ์ต่อไปนะครับก็จะมีเรื่องของเงินกู้นะครับรอบนี้กู้ซื้อบ้านห้ามเกิน 1.5 ล้านกู้ซื้อรถห้ามเกิน1 ล้านกู้ได้แต่ห้ามเกินถ้าเกินก็แปลว่าถูกตัดสิทธิ์เลยและถ้าหากว่าใครมีบัตรเครดิตก็ตัดออกไปเลยเพราะว่ารายได้น่าจะเกินนะครับในเรื่องของที่ดินนะครับที่ดินเพื่อการเกษตรห้ามเกิน10ไร่ที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกิน1ไร่ถ้าหากมีบ้านพร้อมที่ดินบ้านห้ามเกิน25ตารางวาห้องชุดห้ามเกิน35ตารางเมตรนะครับห้องชุดก็คือคอนโดนั่นเองนะครับฉะนั้นนี่คือหลักเกณฑ์คร่าวๆวันนี้จะมาขอ ขยายความอยู่2เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือคำว่ารายได้มีผู้สอบถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่าเขานับรายได้กันอย่างไรอะไรที่ถือว่าเป็นรายได้บ้างที่บอกว่าห้ามเกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับจะขอให้เป็นหลักไว้อย่างนี้นะครับว่ารายได้รับ นับรวมทั้งหมดนะครับว่าท่านได้เงินจริงต่อปีเท่าไหร่ และยังไม่ต้องไปดูบัญชีเงินฝากนะครับเพราะว่าเงินอาจจะไม่ได้เข้าบัญชีก็ได้บางคนรับรายได้อาจจะรับเป็นเงินสดก็ได้เกณฑ์เงินฝากเขามีเรื่องของเงินฝากห้ามเกิน 100,000 ใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของเงินฝากไปแต่ไม่สามารถเอามาพิสูจน์รายได้นะครับรายได้เป็นคนละเรื่องกันเพราะบางคนได้รายได้มาก็ไม่ได้ไปฝากทั้งหมดอยู่แล้วนะครับฉะนั้นรายได้ถามว่านับรวมอะไรบ้างคำตอบก็คือนับรวมทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างค่าเช่า ดอกเบี้ย กำไรนะครับแปลว่าถ้าทำธุรกิจก็รายได้ก็คือกำไรถ้าหากว่าเราทำอาชีพรับจ้างหรือเป็นพนักงานนะครับมีเงินประจำมีเงินเดือนนะครับ ก็จะนับเงินเดือนหรือค่าจ้างหรือค่าตอบแทนรวมทั้งปีนะครับซึ่งรวมถึงค่าเช่าด้วยแปลว่าถ้าหากว่าใคร มีทรัพย์สินมีที่ดินหรือมีอะไรก็ตามแล้วปล่อยให้เช่า คิดค่าเช่าเป็นรายได้ของเจ้าตัวด้วยนะครับอีกอันนึงครับก็คือดอกเบี้ยดอกเบี้ยคือถ้าเราไปฝากธนาคารเยอะๆแล้วมี ดอกเบี้ยเข้ามาดอกเบี้ยเป็นรายได้ของเจ้าของเงินนะครับซึ่งอันนี้อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ก็นับรวมหมดเช่นเดียวกันสรุปก็คือนับง่ายๆอย่างนี้ครับรายได้ประกอบไปด้วยค่าจ้างค่าเช่าดอกเบี้ยกำไร4อย่างนี้ครับ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับรายได้รวมทั้งหมดนะครับนับรวมตั้งแต่ค่าจ้างค่าเช่าดอกเบี้ยกำไรครับทุกอย่างที่เป็นตัวเงินที่เราทำงานแลกมานะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับค่าเช่าจากสินทรัพย์นะครับกำไรจากการทำธุรกิจจากการทำกิจการแล้วก็ดอกเบี้ยจากการที่เราไปฝากเงินนะครับนับรวมหมดเลยสรุปง่ายๆครับค่าจ้างค่าเช่าดอกเบี้ยกำไรแปลว่ารายได้นี่คือนับรวมทั้งหมดก็คือห้ามเกิน 100,000 บาทต่อปีและก็ต้องคิดทั้งรายได้เจ้าตัวแล้วก็รายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยเอาละครับพอพูดถึงรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัววันนี้ผมมายกตัวอย่าง ครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวนะครับก่อนหน้านี้ยกตัวอย่างไปครอบครัวหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดจดทันนะครับอยากให้ลองจดไว้นะครับแล้วเอาไว้เปรียบเทียบได้ว่านี่คือวิธีการคิดนะครับว่ารายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวสรุปนะครับว่าครอบครัวนี้จะได้บัตรหรือไม่ได้บัตรนะครับ ครอบครัวนี้นะครับยกตัวอย่างประกอบไปด้วยคนที่1ครับสามีเนี่ยมีเงินรายได้ทั้งปี 200,000 บาทนะครับจดไว้ก่อนนะครับภรรยาเนี่ยมีรายได้ทั้งปี 90,000 บาทถ้าดูเร็วๆสามีสมัครบัตรสวัสดิการรัฐไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ารายได้เกิน 100,000 นะครับเพราะสามีเขา 200,000 ใช่ไหมครับส่วนภรรยาเนี่ย 90,000 บาทถ้าดูเฉพาะรายได้ของภรรยาเนี่ยไม่เกิน 100,000 นะครับแสดงว่าภรรยาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้แต่ตอนนี้เขามีการคิดรายได้ต้องผ่านเกณฑ์ทั้ง2แบบคือรายได้เจ้าตัวกับรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวมาดูสมมุติข้อที่1นะครับข้อสมมติข้อที่1ก็คือว่าสมมติว่าสามีภรรยาคู่นี้ ไม่มีบุตรนะครับก็คือมีแค่คู่สามีภรรยานะครับแสดงว่าถ้าหากว่าเราจะคิดรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวก็ต้องเอารายได้ทั้งคู่มาบวกกันหาร2ปรากฏว่าถ้าหากว่าคิดรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวของครอบครัวนี้ครับ รายได้สามี 200,000 รายได้ภรรยา 90,000 รวมกันเป็น 290,000 เวลาจะเฉลี่ยรายได้ทั้งครอบครัวก็ต้องเอา 290,000 นี้หาร 2 สรุปผลของการหารนะครับ 290,000 หาร 2 ได้เท่ากับ 145,000 บาทข้อสรุปแรกครับถ้าหากว่าคู่สามีภรรยาคู่นี้ไม่มีลูกแปลว่านะครับสามีสมัครไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะรายได้เจ้าตัวก็เกินแสนแล้วภรรยาครับรายได้เจ้าตัวแค่ 90,000 แต่พอมาดูคุณสมบัติข้อต่อมาก็คือรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวเป็น 145,000 บาทแปลว่าตัวภรรยาเนี่ยรายได้ตัวเองไม่มีปัญหาแต่มาติดตรงที่ว่ารายได้เฉลี่ยของครอบครัวนะครับ มันได้ 145,000 บาทเพราะมันเอาของสามีมาบวกกันหาร 2 ฉะนั้นแล้ว ภรรยานะครับต่อให้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเจ้าตัวรายได้ ไม่เกิน 100,000 ก็จริงแต่ก็จะไปติดคุณสมบัติว่ารายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัว เกิน 100,000 บาทก็คือ 145,000 สรุป ถ้าหากว่าเป็นกรณีนี้คือไม่มีลูก ครอบครัวนี้ไม่มีใครได้บัตรสวัสดิการครับเพราะว่าสามีเกินเจ้าตัวก็คือรายได้เกินอยู่แล้วภรรยารายได้ตัวเองไม่เกินแต่พอเฉลี่ยทั้งครอบครัวมันเกินนะครับนี่คือข้อสรุปแรก ทีนี้มาเป็นข้อสมมุติข้อที่ 2 สมมุติว่าคู่สามีภรรยานี้มีลูก 1 คน ผลจะเปลี่ยนทันทีครับ ก็คือภรรยาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยรายได้เจ้าตัวก็คือ 90,000 ก็คือไม่เกินใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเขามีลูก 1 คนแล้วลูกอายุไม่เกิน 18 นะครับ แสดงว่าตัวหารมันมากขึ้น ฉะนั้นแล้วเวลาคิดรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวครับ ก็ต้องเอารายได้สามีบวกภรรยาบวกลูก ซึ่งลูกอายุไม่เกิน 18 รายได้เป็น 0 ก็บวก 0 เข้าไป แต่ตัวหารตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น 3 ฉะนั้น เดิมครอบครัวนี้มีรายได้รวม 290,000 จากหาร 2 ก็เป็นหาร 3 พอเอา 290,000 หาร 3 จะเหลือแค่ 96,000 เศษๆนะครับ ฉะนั้น ถ้าหากว่ากรณีที่คู่สามีภรรยานี้มีลูกตัวหารเป็นเลข 3 ก็แปลว่าตัวภรรยานะครับจะผ่านคุณสมบัติเพราะว่าเจ้าตัวภรรยาเนี่ย รายได้เจ้าตัวคือ 90,000 ไม่เกิน 100,000 และรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวเมื่อหารของลูกแล้วด้วยนะครับเอาลูกมาเป็นตัวหารแล้วด้วย ก็จะเหลือแค่ 96,000 แปลว่าถ้าหากว่ากรณีที่สามีภรรยาคู่นี้มีลูก คนที่เป็นภรรยาจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปนะครับ นี่คือข้อสรุปนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ พิมพ์ตัวอย่างนี้นะครับไว้ ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้ด้วยเผื่อทุกท่านจะได้ดูประกอบว่าความแตกต่างนะครับระหว่างตัวหารที่มีลูกกับไม่มีลูก จะทำให้ผลของการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมไม่ได้บัตร ตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ต้องขอสรุปนะครับว่านี่คือวิธีการคิดนะครับ คือให้ดูรายได้สามีบวกภรรยา แล้วบวกลูกที่อายุไม่เกิน 18 กรณีที่มีลูกที่อายุไม่เกิน 18 มากกว่า 1 คนก็เอามานับรวมหมดตัวหารอาจจะมากขึ้นด้วยนะครับ เช่นมีลูกอายุไม่เกิน 18 2 คน ก็แปลว่าครอบครัวนี้ก็ต้องเอารายได้ของทั้งสามีภรรยา แล้วก็เอารายได้ของลูกอายุไม่เกิน 18 2 คนก็เป็น0ใช่ไหมครับหากไม่มีรายได้ แต่ตัวหารจะเป็น 4 คนเลย เพราะว่าพ่อแม่แล้วก็ลูก 2 คนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างที่นำมาฝากนะครับในวันนี้นะครับ ก็ขอตอบคำถามเพิ่มเติม เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าแล้วใน 1 ครอบครัว จำกัดไหมว่าต้องสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แค่คนเดียวไม่เกี่ยวครับ สมัครได้ทั้งครอบครัวที่อายุเกิน 18 เลย ก็คือทั้งสามีและก็ภรรยานั่นแหละนะครับ เพราะถ้าหากว่ามีลูกแล้วลูกอายุเกิน 18 ตัวลูกที่อายุเกิน 18 เนี่ยเขาสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แล้วเขาก็แยกครอบครัวออกไป ถ้าเขาโสดก็คือไม่ต้องหารรายได้กับใคร เพราะว่าสมาชิกในครอบครัวเขามีคนเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็ขอตอบคำถามเพิ่มเติม เช่น หลายท่านสอบถามเข้ามาว่า เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง จะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ไหม เพราะว่าเมื่อก่อนนี้คนละครึ่งกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันห้ามทับซ้อนกันนะครับ ก็ต้องขอเรียนแจ้งว่า ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่ง หรือโครงการเราเที่ยวด้วยกันชิมช็อปใช้ หรือเยียวยาประเภทใดก็ตาม จะเป็นเรา ชนะนะครับจะเป็นเราไม่ทิ้งกันหรือทุกโครงการเลยครับไม่ต้องกังวลครับไม่ว่าท่านจะเคยเข้าร่วมโครงการอะไรของภาครัฐมาการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้ตัดสิทธิ์เลยฉะนั้นไม่ต้องไปสงสัยครับว่าจะเคยอยู่ในกลุ่มไหนโครงการไหนมาเราใช้หลักเกณฑ์เฉพาะที่คัดกรองกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับและเท่านั้นยังไม่พอต่อให้ท่านจะเป็นสมาชิกประกันสังคมม333940จะเป็นสมาชิกกบขสมาชิกกอช หรือสมาชิกอะไรก็ตามครับจะเห็นว่ามันไม่ได้มีข้อห้ามอยู่แล้วฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับไม่ได้มีการตัดสิทธิ์ด้วยประการทั้งปวงนะครับหลักเกณฑ์ก็คือใช้แค่หลักเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นก็คือดูรายได้ดูเงินฝากนะครับดูเงินกู้นะครับดูบัตรเครดิตดูที่ดินดูแค่นี้ นอกนั้นแล้วท่านจะเป็นใครจะอยู่ในกลุ่มไหนไม่สำคัญครับไม่ได้ดูไม่ได้เอามาตัดสิทธิ์ทั้งนั้นก็ขอให้ทุกท่านสบายใจได้สำหรับท่านที่กังวลในเรื่องนี้นะครับและนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้ทิ้งท้ายอีกสักครั้งหนึ่งนะครับจะทิ้งท้ายแบบนี้เกือบทุกๆคลิปเลยก็คือว่าอย.ฝากเตือนภัยครับโฆษณาทางโลกออนไลน์ผลิตภัณฑ์ต่างๆกำลังโฆษณาพบการโฆษณาที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงฉะนั้นขอให้ทุกท่านยึดหลักเดียวไว้ครับถ้าหากว่าเครื่องสำอางสบู่นะครับ ทำหน้าที่มากกว่าการทำความสะอาดแล้วก็ความสวยงามจะถือว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเกินจริง เช่นเครื่องสำอางทำแล้วสีผิวเปลี่ยนนะครับใช้แล้วสีผิวเปลี่ยนสบู่ใช้แล้วสีผิวเปลี่ยนขาวขึ้นดำน้อยลงกลิ่นตัวหายอันนี้ทำไม่ได้ครับเพราะมันทำได้แค่ทำความสะอาดเท่านั้นมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายอะไรเราได้เช่นเดียวกันครับอาหารเครื่องดื่มอาหารเครื่องดื่มเพื่อประทังชีวิตเพื่อการดำรงชีวิตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานของร่างกายได้จะมาบอกว่าการเผาผลาญดีขึ้นการทำงานของนู่นนี่นั่นดีขึ้นทำไม่ได้อันนั้นมันเป็นสรรพคุณทางยานะครับฉะนั้นแล้วนี่คือการโฆษณาที่ชวนเชื่อเกินจริงแล้วก็หลายต่อหลายครั้งก็ไปใส่สารเคมีที่ผิดกฎหมายแม้จะจดอย.ถูกต้องจดทะเบียนอุตสาหกรรมถูกต้องแต่ไปลักลอบใส่สารเคมีผิดกฎหมายทำให้ผิวขาวอย่างรวดเร็วอันนั้นก็ทำให้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะครับเป็นทำให้ผิวแพ้ง่ายไวต่อแสงนะครับก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าเครื่องสำอางนะครับสบู่ทำความสะอาดและความงามเท่านั้นนะครับไม่สามารถเปลี่ยนผิวเปลี่ยนร่างกายได้ อาหารเครื่องดื่มนะครับเพื่อการดำรงชีพไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานของร่างกายได้ก็ขอฝากเรื่องจากอย.นี้ไว้นะครับถ้าหากว่าใครพบเห็นก็อย่าไปสนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์พวกนี้เพราะกำลังเอาเปรียบผู้บริโภคอยู่นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ